สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวอรบ้านนาคือเก่าคือเดิม เมื่อนี้ผัดปลาดุกจ้า ผัดปลาดุกกับข้าวสวยนะคะ วันนี้ โอ้ย ตักข้าวมาหลายคัก สงสัยหิว <laughs> หิวข้าว เพราะว่าสายแล้วเนาะค่ะเนาะ ยากหลาย <laughs> ตอนเช้าจะยากมากเลย ก็เลยผัด ผัดปลาดุกกับข้าวสวยซั้นดอก เปลี่ยน <laughs> ข้าวเหนียวทุกวันบ่ได้ อืม ต้องมีข้าวสวยด้วยนะคะ ข้าวสวยวันละสองครั้ง ข้าวเหนียววันละครั้ง <laughs> ยังบ่ทันได้ซิมเทื่อ ลองซิมเบิ่งก่อน ผัดปลาดุกแซ่บแซ่บ ลองเบิ่งพี่น้องมันจะแซ่บบ่ มีสองอย่างแค่นี้ล่ะ มีข้าวกับผัด ผัดปลาดุก อืม เนาะเหี่ยแล้ว ยังบ่ทันได้ไปฮอดไสให้เหี่ยแล้ว <laughs> อืม หมูแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่ เอาแบบง่ายๆนี่แหละพี่น้อง แบบนัวแล้วเราบ่ต้องใส่พริกน้ำปลาดอก จ้า แซ่บ อยากกินทำเองที่บ้านบ้านๆอะ อืม มันจะเบิดบ่ล่ะพี่น้อง โอ้มันจะเหลือบ่ล่ะพี่น้อง จะเหลือไหม ข้าวตั้งสองทัพพี ใหญ่ๆ สองทัพพีใหญ่ๆ ผักอัน มะกรูด ใบมะกรูด ใบใบมะกรูดเฮาก็ใบน้อยๆเนาะปลูกใหม่ ต้นแรกปลูกอยู่ ไอ้เพิ่นปลูกบ้านแบบอ่าต่อเติมออกไป ต้นมะกรูดก็เลยไปนำ ปลูกไว้นึกว่าจะบ่บ่บ่ไปปลูกบ้านบ่ต่อเติมไปหั้นเนาะ ปลูกไว้แอบแอบพู้นเดะ อันนี้เอาไปเฮ็ด โอ๊ย จนนั่นเลยบ่มีใบบ่มีมะกรูดกิน ถ้าปลูกใหม่เพิ่งปลูกใหม่ล่ะ ได้ยังบ่นานแต่แต่ก็เด็ดได้แล้ว เริ่มละเริ่มจะกินได้แล้วผัดปลาดุกสาวอรนี่สิเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเฮ็ดคือสาวอรบ่ปลาดุกเขาจะไปทอดก่อน เราจะไปทอดปลาดุกก่อนนะคะ แล้วค่อยมาผัด ทอดให้สุกก่อน <laughs> ของแซ่บอยู่กับคนมัก ของมักอยู่กับคนทำบ้านๆเนาะแซ่บอยู่กับคนชอบเว้าเถอะกินไปนำเว้าไปนำเด้อค่ะเด้อกินไปด้วยคุยไปด้วยหลายบ้าหลายมื้อบ่ได้อยู่บ้าน โอ้หัว <laughs> หัวปลาดุก ปลาดุกครึ่งกิโล ผัดเบิด ครึ่งกิโล บ่ตัวใหญ่เอาตัวน้อย มีซอส มีซอสหอยนางรมซอซอสเอ่อ ภูเขาทอง รสดี น้ำตาล ก็เราก็ตำพริก ตำพริกตำ กระชาย กระชาย หัวหอม หัวกระเทียม เคียงเคียงไปเนาะ หอม หอมมากเลย อืม โถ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  มันจะเบิดหรือมันจะเหลือ ลุ้นดูพี่น้อง เพราะว่าเขาตักออกมาแล้ว สองทัพพี เข้า <laughs> แซ่บครับ เดี๋ยวก่อน <laughs> ดันให้หมดพี่น้องดันให้หมด โอ้ตรงนี้ ขอ ดันให้หมดนะคะ แซ่บ เว้าบ่ออก <laughs> เบิดอีหลี หมดแน่นะ เบิดบ่เหลือ เกลี้ยง อันนี้ก็เหลือแต่หัวกับตอนหนึ่ง ก็ซ้ำว่าเบิด อันนี้ก็จะเป็นผักที่เขาเอามาใส่ให้ตัดคาวเนาะ จะเป็นกะเพรากับใบ กับกับดอกหอม แซ่บมากจ้า อร่อย แซ่บนัว ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กับสาวอรบ้านนาด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า